โรคซึมเศร้ารักษาหายขาดได้ไหมนะฮะก็คิดว่าขึ้นกับว่าคุณให้ความหมายของคำว่าหายขาดคืออะไรนะ คือถ้าหายขาดของคุณคือแบบดีขึ้นใช้ชีวิตได้หยุดยาได้นี่หายขาดได้นะครับแต่ว่าหายขาดในทางการแพทย์เนี่ยจริงๆก็คือว่ามันไม่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคพวกนี้ซ้ำเช่นอะไรพวกติดเชื้อแบคทีเรียนะคุณกินยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียคุณก็หายก็คือหายขาดนะครับอยากให้มองโรคซึมเศร้าหรือโรคทางอารมณ์เนี่ยเหมือนกับโรคเบาหวานนะฮะโรคเบาหวานเนี่ยเวลาที่คุณน้ำตาลขึ้นคุณก็กินยาเพื่อลดน้ำตาลแต่คุณก็ต้องกินยาต่อเนื่องนะครับแล้วสมมุติคุณลดน้ำหนักได้นะคุมอาหารได้ดีนะคุณก็หยุดยา เบาหวานได้เพียงแต่ว่าคุณก็จะมีความเสี่ยงอยู่ตลอดที่จะเป็นเบาหวานถ้าคุณกลับไปใช้ชีวิตพฤติกรรมแบบเดิม นะฮะโรคทางอารมณ์เหมือนกันนะฮะวันหนึ่งที่คุณมีอาการเราจะเรียกว่าลงไปนะแล้วคุณกินยาจนอาการดีขึ้นเราจะเรียกว่าจุดนี้ว่า remission นะฮะแล้วคุณก็กินยาเพื่อป้องกันไม่ให้มันเป็นซ้ำนะเพราะว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยเป็นซ้ำในปีแรกที่หายประมาณ 50% และในช่วงอายุของเราจะเป็นซ้ำอีกได้โอกาสประมาณ 85% นะครับซึ่งก็จะมีคนไข้บางจุดที่คนไข้กลับมาเป็นอีกสัก10 ปี 20 ปีหรือปีหนึ่งก็ตามนะที่เรียกว่า relapse นะกลับมาเป็นนะฮะการกินยาต้านเศร้าทำให้คุณกลับเป็นซ้ำน้อยลงแล้วเวลากลับเป็นซ้ำอาการไม่ได้แย่เท่ารอบแรกก็คือเป็นลงน้อยลงแล้วหายไปขึ้นนะครับนี่คือข้อดีของยาต้านเศร้า นะครับซึ่งผมว่า mindset เนี่ยสำคัญนะในทั้งโรคซึมเศร้าแล้วก็โรคไบโพล่า นะเพราะว่าถ้าคุณอยู่ช่วง remission คือตัวโรคมันไม่มีอาการ นะฮะคุณต้องรู้เสมอว่าคุณมีความเสี่ยงมากกว่าคนปกติที่จะกลับมาเป็นโรคนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องหนึ่งก็คือรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ฉันจะกลับมาเป็นโรคก็คืออาการของซึมเศร้ากลับมา อย่างที่สองคุณจะมีพฤติกรรมอะไรบ้างที่มันสามารถป้องกันไม่ให้ตัวโรคกลับมาตั้งแต่ออกกำลังกายนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอกินอาหารที่ healthy นะฝึกสติ ซึ่งพวกคอนเทนต์พวกนี้ผมก็ทำไว้ในช่องแล้วนะคุณไปดูได้เป็นคลิปหน้าปกสีฟ้าเขียวมากนะฟ้าเขียวๆหน่อย นะไปลองดูได้นะครับและถ้าคุณพยายามเพิ่มปัจจัยป้องกันให้มันดีนะฮะระยะยาวซึมเศร้าก็จะเป็นน้อยลงคุณก็มีโอกาสที่จะหยุดยาต้านเศร้าได้มากขึ้น นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องว่าซึมเศร้าหายขาดได้ไหมนะถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ลองถามได้ในคอมเมนต์นะครับฝากกดหัวใจกดติดตามให้หน่อยนะครับ